ดำนาทุกมื้อเลยบ่นะ
โดยมาทุกมื้อ
โอ้มาทุกมื้อเลยเนาะ
โดย
มานี่แบบมารับจ้างบ่หรือมาแบบใด
มาซอยเพิ่นเอาข้าวมากิน
โอ้เจ้าบ่มีข้าวบ่
โดย
เบิดแล้วข้าวนะ
เบิดแล้ว
ว่าเรื่องพร้อมเปิดใจนี่ถ้าว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาฮักนี่น้องพร้อมสิลมกับเพิ่นอยู่บ่
พร้อม
เรื่องอายุนี่สำคัญบ่ล่ะ
บ่อันใดขอแค่ว่าเพิ่นฮัก เพิ่นพร้อมสิ support พร้อมสิ
อายุบ่สำคัญเนาะเป็นเพียงตัวเลข
อายุเป็นเพียงตัวเลขเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่ามักผู้บ่าวเฒ่าได้ดีทุกคนเด้
โอ้ นี่ ใจละลายอีกแล้ว โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ <laughs> ก็คือมื้อนี้กับทางสาวมุกดาวันก็ได้ออกมาตามหาน้องอ่าโบเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเฮาเข้ามาหาอยู่เฮือนแต่ว่าบ่เห็นเนาะเฮาก็เลยบุกดงพงพนาตามมาหาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเพราะว่าเพิ่นมาอ่าดำนาแต่บ่ฮู้ว่าดำนารับจ้างบ่หรือว่าดำนาแบบใดหรือว่ามาเฮ็ดนำเพิ่นบ่หรือว่าแบบใดเนาะทางเฮาก็บ่ฮู้ทุกคนเลยเนาะก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิพาเข้าไปหาทางน้องโบเพิ่นปูนเนาะเพิ่นดำนาอยู่ทางผู้ทุกคนเลยเนาะ บักไกลๆเลย <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิพาเข้าไปเบิ่งไปชมน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าคือเฮานี่ก็บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็โอ้เป็นเวลาโดนนานเนาะก็คือช่วงนี้เวลาเฮาสิไปหาอ่ะผู้ใดผู้หนึ่งก็ ลำบากทุกคนเลยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็จะบ่ค่อยอยู่เฮือนเพราะว่าอยู่อ่ามันเป็นช่วงยามไร่ยามนาก็ ต้องได้ไปดำไร่ดำนาเนาะก็ต้องบุกบืนมาคือจังมื้อนี้เด้เนาะ <laughs> ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> บุกบืนไปอยู่ไสก็ต้องได้บืนไปเนาะโดยเอาจังใดทางสมุกตะวันก็ ฝากถึง เอฟ ซี วัสกุทุกคนในเด้อเนาะเบิ่งคลิปสมุกตะวันให้ได้ ให้ในเด้อเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้สมุกตะวันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะก็คือจังแบบซี่แหละทุกคนเลยเนาะอุปสรรคก็ช่วงนี้ก็มีหลายทุกคนเลยเนาะมันบ่คือช่วงอ่าหน้าแล้งหน้าแล้งนี่เขาเจ้าจะอยู่เฮือนก็คือช่วงนี้ก็ต้องไปตามหาอยู่ทงไร่ทงนา <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนทางสมุกตะวันก็ยินดีเฮ็ดอ่าหน้าที่นี้เต็มที่เนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ว่าหลายแล้วเนาะเดี๋ยวทางสมุกตะวันสิพาไปหาทางน้องโบเพิ่นโดย โดยเฮาก็มากับลุงถาคือเก่าอ่ะสวัสดีเด้อลุงถา
โดยสำบายดีมื้อนี้ก็มาสองคนเนาะ
สองคนเนาะ
มากับสาวมุกเพิ่น
เด้อมานำกันก็มีแต่เพิ่นนี่แหละเนาะอ่าอาศัยขับรถมาให้ทุกคนเลยเนาะเปลี่ยน
โดย โดย โดยเราสิ ให้เพิ่นไปผู้เดียวเราก็ย้านนำทางเนาะ
โดยก็บ่เป็นหยังนะสู่ไปนำกันทุกคนเลย
โดยโดย
ก็โอเคเนาะบ่ท่าเดียวอันน่ะไปเบิ่งไปชมน้องเพิ่นนำกันเนาะโดย
โดยโดย แม่นแม่น
<laughs> บุกดงพงพนามาเนาะโดยเออก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเลยเนาะพุ่นนะ <laughs> โดยทุกคนเนาะพุ่นแหละน้องเพิ่นก็โดกกาบอยู่พุ่นแหละ <laughs> ผู้อยู่ตะกร้าเนาะก็คือมาช่วงนี้ก็คือว่าหั่นแหละทุกคนเลยเนาะยามดำไร่ดำนาไปมาทางใดก็บ่ค่อยได้พบได้พ้อซุมเพิ่นฮึบมามาตามธรรมชาติมื้อนี้ <laughs> เรามาตามทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ดำนาแหละเนาะอันนี้เนาะป้ากางามแท้ <laughs> โอ้ยสบายดีน้องล่ะ
โดยสบายดี
อ่ามาดับนาบ่มื้อนี้น่ะ
โดย
ป้าอาสบายดีเด้อทางเอื้อยเนาะ <laughs> โดยสบายดีป้ากาเรางามแท้เบิ่งแหน่กันดำคือสิคล้ายแท้เป็นกักซากอยู่โอ้ข้าวเจ้าบ่โอ
มันมีแต่ห้ญ้าเนาะ
เฮาสิลงก็ลงบ่ได้นะทุกคน <laughs> เออจะมาดำหน้าทุกมื้อเลยบ่นาง
โดยมาทุกมื้อ
อืมขอเวลาเจ้าจักหน่อยหนึงได้บ่
โดยได้
เออขึ้นมาพี่ก่อนก็ได้เนาะโดย <laughs> ให้ทางนอกเพิ่นขึ้นมาก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะไปต้นโฮมมะขามบ่ขอเวลาจักอันสิบปลายนาทีเนาะอืมจะมาดำนาทุกมื้อเลยบ่นาง
โดยมาทุกมื้อ
โอ้มาทุกมื้อเลยเนาะ
โดย
มานี่แบบมารับจ้างบ่หรือมาแบบใด
มาซอยเพิ่นเอาข้าวมากิน
โอ้เจ้าบ่มีข้าวบ่
โดย
เบิดแล้วข้าวนะ
เบิดแล้ว
โอ้ <laughs> โดยโอ้คือมาซอยเอาข้าวมากินเนาะ
เอา เอาข้าวเลาไปสีกินแล้วมาดำใส่นี่เลา
อืมบัดนี้ดำจักมื้อจังวิทย์บัดนี้
<laughs> ดำไปเรื่อยๆจน
จนทันแล้วเลยบ่
โดย
โอ
ตาขอข้าวมากินเลยนะ
้ อืมมาดำนาแลกข้าวกินเนาะ
โดย
<laughs> เออเอาข้าวเพิ่นไปจักสอบแล้วนะ
เอาไปสองสอบ แล้วก็หาก็เริ่มดำวางได้หกเจ็ดมื้อนี้ละ
อืม โอ้จะมาทุกมื้อเลยแม่นบ่
โดย
ป้าเอ้ยมาตามหาอยู่เฮือนก็บ่เห็น <laughs>
<laughs> เอ๊ะแต่จังฮู้ทางมาแล้วนี่
โอ้ยเจะหัวเผื่อเอ้ยสิมาฮอด
<laughs>
ถามมาทั่วทิศทั่วแดน <laughs> ก็บ่ท่าเนาะโดยบุกดงพงพนามาแบบว่ามากะคือว่าหั่นแหละเนาะ <laughs> ยามดำไร่ดำนามาก็บ่ค่อยได้พบได้พ้อ
ยามนี้มันก็ยามไร่ยามนา
ว่าจะเข้ามาหลายมื้อแล้วแต่ว่าบ่มีเวลาเนาะก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสก็ได้อ่ามีบ่าวทาเพิ่นมานำก็เลยมาหาเจ้า <laughs> โอ้แต่ว่าเจ้ามาเฮ็ดทุกมื้อเลยแม่นบ่
โดย โดยมาทุกมื้อ
อืมมีมีอันไผแหน่มานำนะ
มีน้องแล้วก็เรานี่แหละ น้องมากับน้องสองคน
อืม
มาช่วยกัน
พ่อแม่เจ้าดิซั่นนะ
พ่อแม่อยู่เรือนบ่ได้ให้มา พ่อก็พาไปไปเลี้ยงวัวรับจ้างเพิ่นหั้นนะ
อืม
เลี้ยงวัวรับจ้างเพิ่น ผู้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดนาแล้วให้ผู้เลี้ยงวัวให้เพิ่นหลายพ่อละไป
โดยและเจ้าได้สาเฉพาะหน้าเจ้าเองได้สะนาง
บ่มี
เจ้าบ่ได้มีนาบ่
โดย มาขอเฮ็ดนำเพิ่นจ้ะ
โอ้ โอ้มีแต่มาขอเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็เอาข้าวมากินเนาะ
โดย
โอ้มาขอเฮ็ดนำเพิ่นน่ะทุกปีเลยบ่
คู่ปี
เป็นพี่น้องกันบ่หรือแบบใด
พี่น้องน้าสาวนี่ล่ะ
โอ้ละสาว
ลูกป้าลูกน้าสาวนี่ล่ะเพิ่นให้มาเฮ็ดนำแล้วมา
อืมปีกายนี้เจ้าก็มาบ่
มาคู่ปี มา
มาเนาะ <laughs> ก็คืออันน่ะมาแล้วก็มาอันน่ะดำไร่ดำนาน้ำเพิ่นแล้วก็คันสิว่าแล้วก็เอาข้าวนำเพิ่นมากินเนาะ
โดยเอาข้าวมากิน
โอ้เพราะว่าไร่นาเจ้าบ่มีเนาะ
โดย
โอ้คิดว่าแบบว่ามารับจ้างรับบายบ่แม่นเนาะก็แบบต่างแบบมาซอยแล้วก็เออเฮามาเฮ็ดแล้วก็เพิ่นเอาข้าวนำเพิ่นมากิน
โดย
อืมโดยโดยก็ถือว่าฝนตกดีเนาะทางผีทางนาเอื้อยยังฮอดบ่ได้ดำซ้ำเด้นี่
ก็ดีอยู่วันนี้ก็หากะสิว่างได้ว่างสามสี่มื้อนี้ละ
<laughs> โดย
มันแดด
อืมเป็นจั่งใดล่ะอันน่ะน้องแบบว่าพ่อแม่อันน่ะแม่เฒ่าเพิ่นดีขึ้นแล้วไป
อืม พ่อก็ไคแหน่แล้ว ดีขึ้นแล้ว ดีแล้วล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกได้แล้ว
อืม
แม่ใหญ่ก็ดีแล้ว แผลก็หุ้มแล้ว ถอดเป้าทุกมื้อ
อืม โดยเพื่อนซานได้สะน้องเพิ่นยังประสานต่ออยู่บ่ช่วงนี้
ก็ยังท่าแต่ไม้ ผัดผู้เอาเงินไปก็ผัดไม้ยังบ่ได้นะ มีไม้ผัดบ่มีผู้เลื่อยให้ เพิ่นเว้าว่าท่าไปก่อนเลย ขอเวลาอีกจักหน่อย เพิ่นก็คาเวียกหลายเวียกหั้นนะ
ว่ายามไร่ยามนาเนาะ
โดย
โอ้
เพิ่นว่าเลื่อนไปก่อน บ่โดนดอก
เลื่อนไปก่อนเด้ก็ตอนนี้ค่ะก็คือยังตั้งแต่เสาไว้บ่เนาะ
โดย
ก็คือยังบ่ได้ประสานต่อหยังเลยเนาะ
โดย
ก็มีแต่รอไม้
โดยรอแต่ไม้ ถ้าไม้มุงแล้วก็คือก่อเลยบัดนี้นะ ถ้าว่าคันสิบ่มีมุงหลังคาบัดสร้างเฮ็ดเพิ่นก็แดดหั้นนะ พอได้มีร่มแหน่
อืมโดยโดยแม่นล่ะมาอันน่ะดำไร่ดำนาอยู่พี่บ่สนใจอันผู้บ่าวผู้แพ้มาดำนาซอยน่ะบ่นี่
<laughs> ก็สนใจแหล้วเนาะ คันมีก็เดะ
ยังโสดอยู่บ่เนาะ
ก็โสดก็ยังสิมีไผ โทรศัพท์ก็บ่มีลิ้นเลย
เอาโทรศัพท์เจ้าไปไส
โทรศัพท์ตายแล้ว ติดต่อหาผู้ใดก็บ่ได้
เอ้า ตายแต่โดนแล้วบ่น้อง
โดนเติบเลย
โอ้
ตัวเองบ่ระวังเองแหละ
เป็นอะไรคือจั่งว่ามันตาย
เฮ็ดเฮ็ดตก เฮ็ดตกแล้วจอแตก จอในมันแตกแล้วมันตาย ต
บ่ได้ใช้โทรศัพท์มานี่จักเดือนแล้วน้อง
ยังบ่ได้ฮอดเดือนดอก หว่างซาวกว่ามื้อนี่นะ
อื
ก็โดนแหน่แล้วก็หมดเดือนนี้ก็สิเข้าเดือนหนึ่งแล้ว
ม
คันบ่ได้ยังบ่ได้ใช้นะ ก็อยู่ไปบ่มีโทรศัพท์ใช้
ว่าแต่ โอ้สิติดต่อหาหยังก็ยากแล้วแบบนี้เนาะ
โดย
อ่าถ้าสมมุติว่าคันมีรอบหน้าเอ้ยมานี่ต้องได้มาหน้าพี่แล้วบ่
โดย คันมาแล้วแม่นมานี่โลด
โอ้ <laughs> บ่ได้อยู่บ้านจักมื้อเนาะยามไร่ยามนาเนาะโอ้โทรศัพท์ก็บ่มีใช้ติดต่อหากันก็ลำบาก
บ่ได้อยู่บ้านจักมื้อ คันมาล่ะแม่นบ่เห็นอยู่เรือนละแม่นมานี่เลย
อืมโดยกับผู้บ่าวผู้แพ้ก็ติดต่อบ่ได้แล้วนี่เนาะ <laughs> โทรศัพท์ตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีโทรศัพท์แล้ว
เวลาใช้เวียกใช้งานก็ติดต่อบ่ได้แล้วนี่เนาะ
โดย
ต้องเข้ามาหาตัวจริงอย่างเดียวเลยบ่
โดย
เออโดยโดยก็บ่มีโทรศัพท์ใช้ก็ถือว่าอยากลำบากได้นี่เนาะ
ลำบากหั้นแหละ แบบเคยหลิ้นบัดบ่ได้หลิ้นเนาะ
<laughs> โดย
เคยแช
มันเหงา
แม่นล่ะ
ตก็บ่ได้แชต
เลยเนาะ
เหงา
เหงา
<laughs> บ่มีโทรศัพท์ใช้
ก็เลยแบบ เอ้อ ย้าดอกว่าอดเอาหาเงินก่อนสิซื้อเอาเองว่ะ
โอ้คือหาเงินซื้อโทรศัพท์บ่
เก็บเงินอยู่ หากแต่ว่ามาดำนานี่ก็บ่ได้เอาเงินดอก มาดำนานี่เอาข้าวแบบ
เอาแล้วสิเอาเงินใช้ซะบัดนี้ <laughs> จัง
เพิ่นจ้างไป อั่น ขุดมันไปเสียหญ้ามันเนี่ยก็เก็บไปเรื่อยเรื่อยก็
อืม
มีผู้นั้นผู้นี้ยื่นก็แบบโฮมไว้หั้นนะ ซ้ำพอโทรศัพท์
ได้เท่าใดได้สาเงินโฮมเดี๋ยวนี้ฮะใกล้จุบแล้วโทรศัพท์
ก็ยังดอก บัดพอสิจุบผัดข้าวบ่มีกินบ่ทันผัดซื้อข้าว เอาให้แม่ไปซื้อข้าว
อืม อืม
ขมทางเรือนแม่แหน่ เราผัดอยู่นำแม่เฒ่าแหน่นะ
อืมก็ยืนพุ่นยืนพี่
โดย
โอ้บัด
บัดคิดใส่ซะว่า เอ้อ โทรศัพท์บ่สำคัญปานใดดอก เอาครอบครัวตัวเองไว้ก่อน
แม่นแม่นน้องล่ะ มันก็คือว่าหั้นแหละเนาะแบบว่าก็สำคัญแบบหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันก็จะสำคัญกว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะเรื่องโทรศัพท์ก็จำเป็นคือกันแต่ว่าจำเป็นกับเวลาเราใช้เวียกใช้งานให้ได้ไปนั่นไปนี่เนาะก็แบบว่าเราก็จะบ่ได้ไปเองแบบว่าเออจะโทรหาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดย
ก็โอ้แต่ตัวน้องเพิ่นโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์ใช้ติดต่อหาก็ยากแหล้วทุกคนนี่เนาะ <laughs> เออ
เห็นทางอ้ายอ้ายเอื้อยเพิ่นว่า โอ้ย น้องโบไปไสเงียบหายโทรศัพท์ตาย แชตก็บ่ได้
อ
ก็อยากบอกเพิ่นอยู่
ื ม โดย
คือโฮมก็เพื่อสิพอเนาะสาวมุกเนาะ
แม่น
โทรศัพท์ก็ราคาห้าล้านขึ้นไปแล้ว
<laughs>
โอ้พุ่นแหล้วเนาะ
เหยียบห้าล้านแล้วติ
เออ <laughs> ซ้ำบ่นำเงินอิหยังเฟ้อซุมื้อนี้โอ้ยอิหยังก็
อืม
ป๊า
แพงซุมื้อนี้
เงินก็ขึ้น
ข้าวน้ำก็เจ้าซื้อเอาบ่น้องเดี๋ยวนี้ก็หรือเออเอานำเพิ่นเนาะ
โดยนำเพิ่น
อืมๆๆ
คันบ่ทันก็แม่ก็ซื้อก่อนก่อนหั้น ก่อนมื้อก่อนก่อนมาหั้นก็ซื้อ
ซื้อนำแม่นบ่
โดย
โอ
แล้วก็
้
มันเบิดล่ะ แล้วน้าสาวเลาว่าเอาข้าวในเรือนไปสีก็ได้ แล้วจั่งไปดำนาใส่ก็ได้ ก็เลยเอาข้าวเพิ่นมาสีแล้วก็มาดำนาใช้หนี้เพิ่น
อืม อ่ะคันซั้นก็พอดีเลยเนาะอันน่ะเราก็ได้พกข้าวหนึ่งถุงมาเนาะว่าค่ะก็มาแจกจ่ายเนี่ยก็พอดีคันว่าน้องบ่มีข้าวก็เดี๋ยวเราก็สิเอาไว้ให้น้องเพิ่นแบบ อ่าพอได้บรรเทาเล็กน้อยเนาะข้าวก็บ่หลายดอกน้องประมาณห้าหกโล
โดย โดย
ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวให้น้องไปเอาทางอ่ารถพุ่นเนาะ <laughs> รถเอื้อยจอดอยู่พุ่น <laughs> เลยเออ
ไป
ไปย่างก่อนลงบ่บ่ถาลองบ่ฮะเจ้าสิลองบ่ <laughs> ลุงถา
อยู่โลกยากเนาะสมมุติเนาะ
พออยู่บ่เนาะหากแต่ว่ากล้าไปนี่ดำคักเด้
ก็ ธรรมดา
เนาะแบบว่ามันเป็นกีบเด้
มันหักหญ้า มันหญ้า ลกง่ายมันหักหญ้าผม
อืม โดย
มันง่ายมันหลาย ลกมาก้านค่อย ให้ลูกหนึ่งเต็กหนึ่งสองสามให้น้อยขึ้นไปฮะ
โอ้
มันเป็นดินทรายดิ
โดยเนาะอันนั้นเอาข้าวมาให้เพิ่นในบ่าวทา
เราเห็นผู้ใดเราก็ให้ไปนำเนาะ
โดยเฮาก็ดีแต่ว่าเฮาอันพกข้าวมานำเนาะก็ถึงว่าถุงถุงบ่ใหญ่ดอกค่ะแต่ว่ามันก็พอได้บรรเทาอ่ะน้องละ
เอาอันนี้ก็ซื้อมาจาก
โดยขอบคุณขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ
โดย <laughs> พอได้บรรเทาเล็กน้อยทุกคนเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้บ่าวทาจับกล้องดูสักคราวหนึงเดี๋ยวจะเอาเงินไว้ให้น้องนำเนาะ เพราะว่าเอาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนนี่แหละทุกคนเลยหรือว่าน้องเพิ่นสิอันนา เอาไปไว้โฮมซื้อโทรศัพท์ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ <laughs> โดยบ่ได้ทำงานเนาะ อันนั้น
โดยขอบคุณขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทอง ไปทางใดกะบ่ให้ของบ่ให้ค่าขอให้เอื้อยตกถุงงำถุงถุงเงินถุงทองขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อร่ำรวยเจริญเจริญเอื้อยเด้อแล้วก็อ้ายพร้อมเด้
โดยสา
ส
โดย
อสา
า
โดยสา
ธุอยู่ดีมีแรงนำกันทั้งสองคน
โดยทางเอื้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็ อ่า ผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเนาะที่อ่าเพิ่น support สาวมุกตะวันแล้วก็เอาเงินไว้ให้สาวมุกตะวันแบบว่าอ่าเป็นทุนในการช่วยเหลือภาคอ่า ตัวอ่าภาคส่วนเบื้องต้นเนาะแบบว่าช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหั้นแหละก็คือเฮาก็ซื้ออ่าเป็นพวกข้าวสอกข้าวสารเป็นข้าวต้มขนมไปนำเนาะก็คือมื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาหาน้องโบก็เพิ่นว่าอ่ายังขาดเกินเรื่องข้าวเฮาก็เลยอ่าบรรเทาให้เพิ่นเนาะถึงว่ามันบ่หลายก็ อ่าก็พอได้แก้ไขเล็กๆน้อยๆโดยทางสำมุกตะวันก็ขอขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเนาะที่เอาเงินไว้ให้สำมุกตะวันเป็นทุนในการช่วยเหลือภาคส่วนเบื้องต้นเนาะทางเฮาก็สิขออวยชัยให้พรเพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโรคภัยอย่าได้มีมาต้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองสาธุอ่ะ
โดย สา ธุ
โดย <laughs> ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆคือกันหั้นแหละเนาะทุกคนคันคือว่าเราบ่มีผู้ใหญ่เราก็ช่วยได้ก็แบบว่ามันก็
โดย
<laughs> ได้แต่เล็กน้อยเนาะเพราะว่าทางอ่าสองกำสองฝ่ายก็บ่มีคือกัน ก็ได้แต่เผยแพร่วิดีโอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฮู้หั้นแหละเนาะโดย <laughs> เขาก็ได้มอบให้อ่าข้าวสารแล้วก็กับเงินหนึ่งแสนกีบเนาะให้น้องเพิ่นโดยแล้วเพิ่นก็ดำไร่ดำนาเพิ่นก็เพียบพร้อมเนาะเอาเสืออันหน้าอัตตาทุกคนนี่เนาะ
บ่ได้อาจได้ใส่แบบย้านเวลามันมันแดดแรงมันใส่กรุ๊ปมันก็บ่ไหวใส่นี่ปกไว้นำพอบรรเทาหั้นนะ
เออพอวันเฒ่า <laughs> คิดว่าแบบเป็นผู้ชายที่ย่านหน้าดำหน้ากำเนาะ
บ่ย้านดอก
มันก็เรื่องธรรมดาทุกคนเลยเนาะแบบว่ามันก็คือว่าหั้นแหละอ่าลูกชาวไร่ชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนาะเด้อ
โดย ความงามเอาไว้ก่อนเอาความขยันมาก่อน
<laughs> โดยโอ้ยมักมักมักหลายดีแล้วล่ะน้องเนาะดีแล้วดีแล้วที่เอาอ่าความขยันมาก่อน <laughs> โดยแต่ก็คืออ่าเดี๋ยวก็ถามนะตอนนี้น้องโสดบ่
โสด
อืมยังบ่มีไผเข้ามาบ่
บ่ บ่มีคันแบบ
เออ
สิมีคนมาจีบก็เนาะคือนี่แหละยามเพิ่นรับบ่ได้เราก็ทุกข์ยากเรือนชานก็บ่มีหั้นนะหาเช้ากินค่ำไปวันวันก็ย้านบ่มีไผอยากคุยอยากคบดอก
อืม
คือเดี๋ยวนี้ก็มีคนอยากแชตคือมีหมู่อ้ายหลายๆเพิ่นอยากเข้ามาสอบถามเข้ามาเยี่ยมยามก็โทรศัพท์ก็บ่มีหั้นนะ
โอ
อิห้ยังก็บ่มีแล้วก็คันสิเว้าเรื่องเปิดใจนี่ก็
โทรศัพท์ก็
<laughs> โอ้ยก็เปิดได้ก็มักคุยได้เบิดทุกคนแต่ว่าฐานะเราย้านบ่สมกับเพิ่นหั้นนะเราบ่มีเฮ็ดใจได้
อ่า โดยคันสิว่าแล้วก็ญาติอ่า
ได้เพิ่นติย้านเพิ่นรับบ่ได้
อย่าเพิ่นรับบ่ได้เนาะอย่าเพิ่นตีเพิ่นเองเรื่องฐานะทางเราบ่มีทุกคนนี่เนาะฐานะทุกข์ยากว่าซั่นซะเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยโอ้แต่ว่าเรื่องพร้อมเปิดใจนี่ถ้าว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาฮักนี่น้องพร้อมสิลมกับเพิ่นอยู่บ่
พร้อม
พร้อมเนาะ
ลมได้ คุยได้ รับได้สำหรับเรา
อันที่ลมบ่ได้เนี่ยก็คือบ่มีโทรศัพท์ทุกคน
อันที่ลมบ่ได้น่ะก็คือโทรศัพท์บ่ม
โดี ยบ่มีโทรศัพท์นี่คือลมบ่ได้แท้ๆเนาะโดยเออสิอยากลมนำส่ำใดคันบ่มีโทรศัพท์นี่ก็ลมบ่ได้
คือคาเลยนำหม้องนี้แหละโทรศัพท์บ่มี
โดยก็คือเดี๋ยวนี้ก็เก็บเงินเก็บคำโฮมเงินซื้อโทรศัพท์ทุกคนเลยเนาะ
จักสิได้ส่ำใดแหละ
โฮมก็ได้อยู่ว่าแต่ละมื้อนี่
ก็ได้อยู่คันก็ได้ได้ทุกมื้อก็เราก็หยอดออมสินไว้กระปุกไว้หั้นนะ
ได้ทุกมื้อได้บ่ อืมหยอดมื้อละเท่าใดเอ้า
คันมีเพิ่นเอามาให้ก็เทื่อละพันสองพันเนาะเราก็เอาไว้ซะเอาพันหนึ่งเอาไว้พันหนึ่งนะอีกพันหนึ่งก็ให้แม่ซะ
อืม อืม
หากคันจำเป็นแรงอีหลีมีเวียกขัดข้องมาอีหลีก็เอาออกมาซะพันหนึ่งในกระปุก
ก็บ่จบจักเทื่อเนาะสามหกเนาะ
เอ้าหยอดกระปุกแล้วก็ออกมาได้บ่
เอาออกได้
โอ้ย
แนบดันคีบ
กระปุกกี่ตัว
กระปุกตัว
กระปุกกี่ตัวหรือคนกี่ตัวบัดนี้ฮะสรุปแล้ว
คัน
เออ
มีเวียกนำเรือนน่ะคือข้าวบ่ทันซื้อน้ำซื้อข้าวข้าวก็แพงเดะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม โดยเพราะว่าหนึ่งมาก็น้องเพิ่นก็เรื่องเงินเรื่องคำก็หาเช้ากินค่ำคือจั่งทุกคนรู้เนาะคันคือว่าได้เงินมาก็คันสิว่าแล้วก็บ่พอสิได้ซื้อดอกเนาะแบบเรื่องโทรศัพท์แบบหนึ่งมามันราคาแพง
โดย โดย
บัดสองมานี่ก็โอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาอิหยังก็บ่มีเนาะน้องเนาะ
โดย
บัดนี้บ่มีแต่ข้าวนับตั้งแต่เกลือปลาแดกแป้งนัวแนวนั้นแนวนี้เนาะน้องเนาะช่วงนี้ก็ได้โดย
โดย อะคือว่าแหละอดไปอะบ่มีก็อย่า
อืมอยู่แบบนี้ไปก่อนแม่นบ่ล่ะ
อยู่แบบนี้ไปแบบนี้ไปก่อน หากสิได้เองดอกว่าคิดก็บ่ได้หยังก็บ่ได้สนก็อยู่ไปธรรมชาติ
อืม ก็อยู่ไปธรรมชาติเนาะ
ลิ้น ลิ้นบ่ลิ้นก็ส่ำเก่า มีก็ส่ำบ่ได้ค่อยลิ้น
<laughs>
มีแต่เวียกแล้วก็ไปเวียก
โอ้ โดย โดยเนาะถ้าสมมุติว่าเปิดใจแล้วนี่เรื่องอายุนี่สำคัญบ่ล่ะ
บ่อันใด ขอแค่ว่าเพิ่นรัก เพิ่นพร้อมสิ support พร้อมสิเบิ่งแยงครอบครัว พร้อมสิ support น้องไปตลอด พร้อมรับในสิ่งที่เราเป็นได้นะ
คันสิว่าแล้วก็รับอ่าครอบครัวเนาะ
โดย
ฐานะยากจนเรื่องอื่น
ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่น support ได้หรือว่ารับได้ รักแท้ก็อายุบ่เกี่ยวดอกเรื่องอื่นน่ะบ่เกี่ยว
โดยขอแต่ว่าเพิ่นรัก
ขอแต่ว่ามีใจให้กันก็พอแค่นั้น
อืมขอแต่ว่าเพิ่นจริงใจ
โดย
รักเราแท้พร้อมที่จะดูแลแล้วก็เป็นเสาหลักให้เราเนาะ
โดย โดย
โอ้แต่ว่าอายุนี่บ่เกี่ยวเลยแม่นบ่ล่ะอายุบ่สำคัญเนาะเป็นเพียงตัวเลข
อายุเป็นเพียงตัวเลขเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่ามักผู้บ่าวเฒ่าได้ดีทุกคนเด้
โอ้ <laughs> นี่ใจละลายอีกแล้วนะ
เปิดเพลงแน่นอนสามหกคือ
อ๋อแสดงว่าอันผู้ที่อันนั้นก็มีหวังย่อมมีหวังแล้วว่านี้เนาะเด้อเออเด้อเด้อเออดีใจดีใจดีใจกับอ่าความคิดความเห็นของน้องเพิ่นที่ตอบมาแบบนี้เนาะทางเราก็ลุ้นคือกันว่าคำตอบสิออกมาแบบใดแต่ในที่สุดก็คือน้องเพิ่นก็บ่ติบ่เอียงเรื่องอายุเด้อทุกคนเลยเนาะขอแต่ว่าหนึ่งมาฮักครอบครัวรับได้ในสิ่งที่น้องเพิ่นเป็นความทุกข์ความยากเนาะก็คือจั่งทุกคนเห็นนั่นแหละเพราะว่าเผยแพร่ในโลกโซเชียลก็น่าจะรู้เบิดเนาะว่าอ่าครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเพิ่นเป็นแบบใด
โดย โดย โดย
<laughs> เรื่องอื่นเพิ่นก็ก็คือจั่งทุกคนเห็นแหละเนาะเพิ่นก็บ่มีหยังทุกคนเลยเนาะมีแต่ตัวกับหัวใจฐานะก็คือว่าหั้นแหละยากจนกับลูกชาวไร่ชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินถ้าว่า <laughs> ไผบ่ติบ่เอียงหรือว่าคือน้องเพิ่นนี่ก็ต้องการคนที่แบบว่าฮักแท้
อืม
support เป็นเสาหลักครอบครัว <laughs>
มาได้บ่เกี่ยวดอกเนาะผู้เฒ่า
โดยโดย
มักผู้เฒ่าแหละ มักผู้เฒ่าดีกว่าเพิ่นจั่งมักอีหลีเพิ่นว่าหั้นนะ
อ๋อเบิ่งทุกคนคิดคิดโอ้ดีดีน้องหลานดีแล้วโอ้ เอาผู้เฒ่านี่ก็ดีได้เอ้ยว่าบ่ก็บ่ถึงขนาดผู้เฒ่าแฮงดอกเนาะทุกคนเลยเนาะก็อ่าอายุก็สมมาพาควรนี่แหละก็เอาแบบว่าอายุหลายกว่าเฮาแด่เพิ่นก็สิรู้ความเนาะแบบว่าเพิ่นก็รู้จักจักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าหนึ่งมาเพิ่นก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วก็
โดย โดย
น่าจะถ้าสมมุติว่าเฮาสร้างครอบครัวไปกับเพิ่นก็น่าจะดีทุกคนเลยเนาะ
โดย
ดีเพราะว่าแบบเพิ่นก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วเพิ่นก็สิเบิ่งเฮาได้ดีเพิ่นก็สิเข้าใจหัวอกเฮาหยังหั้นนะเนาะ
โดย
โดย อาจังใดกะทางเอื้อยก็สิบ่รบกวนเวลาทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือช่วงนี้ก็อ่าอยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะถ้าว่าไผผ่านมาเห็นทางคลิปสมุกตะวันก็ช่วงนี้ที่ติดต่อหาน้องโบเพิ่นบ่ได้ก็คือโทรศัพท์เพิ่นตายเนาะก็คือซุมื้อนี้ก็ยังเก็บเงินซื้อโทรศัพท์อยู่ทุกคนเลยเนาะก็จักมื้อใดเลยสิพอเนาะเพราะว่าอ่าในเวียกครัวเรือนเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าอ่าทางซื้อข้าวซื้อน้ำเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สองบ่อนยืนเนาะน้องเนาะทางแม่เฒ่า
โดย โดย แล้วก็พ่อแม่
โดย เอาจังใดทางเอื้อยก็สิบ่รบกวนเด้อน้องหลานเดี๋ยวให้น้องหลาไปเฮ็ดเวียกเนาะเดี๋ยวก็ขึ้นมาดนเดี๋ยวก็ดำหน้าสิบ่แล้วได้เนาะ
โดย
<laughs> โดยเอาจังใดก็สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดย
โดยสบายดีเด้อ
โดยน้องหลาโดย
ผู้ดี